สวัสดีครับบ่าวพีท
นี่ครับ
บ่าวพีท วันเสาร์ที่เมื่อกี้นั่นพ่อคือเห็นนั่งเหลาวาวได้จักได้จักตัว
สี่ตัว
ได้สี่ตัวสี่ตัวนี่หมายถึงน้องกับตัวเก่าหั่นบ่
ครับ
ใช่ครับบ่นะครับ
ตัวแรก
โอ้
ไซบอครับ
สายเบา สองห้อง
ครับ
โอ้สายเบาสองห้อง ไม่ไม่ไผ่หยังครับเนี่ย
ไทยป่าครับ
ไผ่บ้าน อันที่ไปแก่นะบ่
นั่นครับ
โอ้ไม้ไผ่ไม้ไผ่บ้านไผ่สีสุก เหนียวทนแม่นบ่ครับ
บ่ครับ
อืม จักเส้นครับตัวนี้ ประมาณ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบเซน เอาตัวที่สอง ตัวที่สองสองเมตร
สองเมตร สองเมตรสี่เซน
วู้ปีก พิลึกแถวตัวนี้
ของ
อืมช่องปีกแหลมบ่ครับ
ครับ
ช่องปีกแหลม
ไซบอครับ
ใส่เบาครับ อ่าดูตัวที่สาม
มีสามครับอยากส่งมาตรฐาน
โอ้ เราอยู่สองมือบ่ครับ
ครับ
อืมเสาร์อาทิตย์เนาะ
ออกแข็งครับตรงนี้
แข็งบ่ครับตัวนี้
ได้ด้านลม
ครับ อืม
ผมลอยกับบ่ฮัก
ครับ
แต่ว่า
ตัวนี้ โอ้ดูดูตัวเก่านะครับ ที่บอกว่าประมาณสามเดือนสิแล้ว คิดว่าน่าจะพุ่นละเอาตั้งไว้พุ่นดูผนังดู เห็นบ่ เออปาโถ ดูดิตัวนี้น่าสิน่าจะ ใช้เวลาอย่างไรนะครับเนาะเพราะว่า แล้วนี่ก็สิได้ดัดขัดนั่นได้ขัดอยู่เนาะมาครับ
ยังบ่
ยังบ่ขัดจักตัวเลย นะครับ อันนี้คือโครงวาวของบ่าวพีทคนสกลนะครับ วันหยุดเวลาว่างเพิ่นก็เฮ็ดไว้อันนี้เฮ็ดไว้เล่นเองบ่ครับ
บ่ได้มีครับ
มีคนขอขายให้เขา
ครับ
ครับ มีคนซื้อก็ขาย นะครับ ขายราคาแบบมิตร
มิ
มิตรหยังครับ
มิจอจานครับ
มิตรซาเซฟ <laughs> มิตรภาพครับบ่าวพีทเพิ่นบ่ได้นะเพิ่นได้ขอแต่ค่าผ้านะครับ ค่าผ้าร่มกับ กับค่า ค่าหยังค่ากาวเนาะโอ้เอาเบิ่งนะครับ นี่ล่ะ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้เนาะตัวใหญ่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นกลาง ตัวใหญ่ก็เป็นออกทรงดุยๆนะครับเนาะ อาเพชรกัดใส่เวลาว่างเรานะครับไม้ไผ่มันนั่นก็ไปขนมากับทีมงาน เอายังไปขน
หล่อครับ
ล่อแกเอา
ดาบขึ้นตัวกลางหัวหน้า
ไม้ไผ่สีสุกนั่นเพิ่นเพิ่นรื้อกอบ่ครับ
ครับดี
เพิ่นสิล้างออกเบิดเลยเฮาก็ได้ถือโอกาสไปขอ ไปซื้อเพิ่นก็บ่ให้บ่ให้ซื้อเนาะเพิ่นบอกว่าให้ไปตัดเลยบ่ครับ
ครับ
เพิ่นคือดีแท้ว่ะ ดีเนาะครับเนาะ อืมเพิ่นบ่ถามบ่ว่าไปเฮ็ดหยัง
บัว
บ่ถามเลยเพิ่นอยากให้ขนออกไปโอ้ถูกใจพีทหลายนะครับเนาะบ่ผิด อืมสุดยอดเลยว่ะเอาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บอืมพุ่นน่ะ โอ้เพิ่นสิติดผ้าแล้วตัวนี้ประมาณนี้จักเดือนก็สิแล้ว
ประมาณ หกเดือนครับ
<laughs> พอดีหนาวบ่ครับ
ครับพอดีลมหนาวมา
ลมหนาวมาพอดีแล้วขึ้นใส่เลยจัดใส่ลมหนาวเลยยามนี้เล่นเล่นได้บ่ยามนี้
ครับใส่เลยครับ บ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะครับเนาะฟ้าคุมื้ออันตรายฟ้าสิผ่าหัวนะครับเพราะว่าจั่งซี้ตอนนี้นั่นฟ้ามันบ่คือเก่า ถ้าเราไปเล่นกลางแจ้งเวลาฝนตกนี่อันตรายมาก บอก เอฟ ซี แหน่ว่าช่วงนี้อย่าไปเล่นกลางแจ้งเด้อครับ เพราะว่า
ฟ้ามันสิลงครับ
ฟ้ามันบ่คือแต่ก่อนนะครับฟ้าผ่าแถวสกลเฮาก็โอ้ยจะเป็นหลายคนอยู่เดะครับ
ไล่หมด
ฟ้าผ่าไปไร่ไปนาเอาฝาก เอฟ ซี บ่าวพีทคนสกลนะครับเด้อ น้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับเล่นก็ต้องให้ระวัง อย่าเล่นใกล้สายไฟฟ้าอย่าไปเล่นใกล้ชุมชน อย่าไปเล่น อยู่ใกล้หนทางที่สามที่เชือกว่าวมันสามารถพาดข้ามมาทางได้เฮ็ดให้เกิดอันตรายผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้งดได้ยังดีเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน อยู่กลางแจ้งอันตรายนะครับย้านฟ้าลง โอเคครับผมแล้วบอก เอฟ ซี นะว่า ฝากติดตามบ่าวพีทนะเด้อเอ้า
ครับฝากติดตามนะครับ มีสามสองทางครับ มี Facebook บ่าวพีทคนสกลครับ ช่องที่สอง แอปแดงครับบ่าวพีทคนสกลช่องที่สามครับ TikTok ครับบ่าวพีทคนสกลสองรองครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันได้ครับ